กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC อ่ะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ อ่ะครับตอนนี้ช่วงบ่ายๆครับของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับมาพบมาเจอกันกับแอดวิไลครับ อ่ะเป็นช่วงบ่ายๆครับมื้อนี้นะครับทางแอดวิไลครับมีนะครับตัวเลขนะครับ อ่าตัวเลขอย่างที่ไม่คาดคิดนะครับอ่า FC คุณพ่อคุณแม่ได้ยินก็คือสิตกใจ ตัวเลขอีหยังแบบบ่คาดคิดนะครับก็คือนะครับ อ่าเป็นตัวเลขแนวทางนะครับผีบอก อ่าที่ทางแอดวิไลนะครับ อ่าเมื่อวานนี้เมื่อก่อนนี้นะครับที่ได้มีงานขาวดำที่บ้านแอดวิไลนะครับ อ่าแอดวิไลได้ไปซอยงานขาวดำ นะครับได้ไปส่งสการ แล้วก็ไปพ้อคุณยาย คุณยายหนึ่งนะครับก็อยู่ในบ้านแอดวิไลนี่นะครับเพิ่น กะบอกง่ายๆเพิ่นบ่ให้แอดวิไลสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าแอดวิไลว่าจะสัมภาษณ์เพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่อยาก ออก ทางช่องนะครับแต่เพิ่นก็ได้พูดคุย นะครับกับแอดวิไลเรื่องตัวเลขแนวทางครับ อ่าเพิ่นว่า ผีมาบอกตัวเลขแนวทางเพิ่นนะครับ FC งวดที่ผ่านมานะครับก็คือ อ่ามาบอกเป็นตัวลางนะครับ อ่ามาบอกเป็นลางก็คือสามหนึ่งตรงๆนะครับ FC อ่าเอาง่ายๆคุณยายแล้วก็เป็นคุณยายแบบบ้านๆนะครับเพิ่นก็บ่ได้หลาย นะครับบ่ได้หลาย เพิ่นก็ซื้อแบบบ้านๆก็ว่าได้ ถือตัวตรงครับอ่าได้ตัวตรงนะครับก็ได้ประมาณ สองสามหมื่น นะครับ สองสามหมื่นนะครับ เอา กะทางแอดวิไลก็คุยกันกับคุณยายนั่นพอสมควรนะครับเพิ่นว่าเป็นเลขแนวทางว่าผีมาบอก แล้วก็คุณยายได้คุยกับผี นะครับได้คุยกับผี นะครับคุณยายเว้าสู่ฟังว่าเพิ่นจะมาบอกว่าจะบอกจักหางวดติด นะครับว่าผีจะมาบอกหางวดติด ให้ฟ้าวเอาให้รีบเอานะครับ คุณยายก็เลยว่า งวดนี้ก็คือหนึ่งกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด FC เพิ่งจะเป็นงวดที่สอง ครับเป็นงวดที่สอง การสรุปเอาง่ายๆก็คืองวดที่ผ่านมาคุณยายเพิ่นได้ลาง นะครับได้สามหนึ่งตรงๆมาบอกเป็นลางงวดที่ผ่านมานะครับสามหนึ่งตรงๆเลย นะครับปรากฏว่ายายได้สามสี่หมื่นเพราะว่าคุณยายแล้วก็บอกว่าทุนบ่ไหลนะครับทุนบ่ไหล แล้วก็งวดนี้คุณยายก็บอกว่าเพิ่นมาบอกแล้ว แต่ว่างวดนี้ คุณยายบอกว่าเพิ่นบอกเป็นสามตัวตรง นะครับเป็นสามตัวตรง ก็คือเป็นชุดบน แต่ว่าเลขผีบอกเลขความฝันนะครับ FC เฮาอย่าไปประมาทตัวเลข อันนี้ทางแอดวิไลบอกนะครับ เฮาอย่าลืมลาง ถึงแม้จะบอกเป็นชุดสามตัวบนก็ตาม นะครับ เพราะว่าตัวเลขแนวทางนะครับ เลขแบบนี้ก็เอาง่ายคือเลขผีบอก เฮาอย่าไปปาลางเข้าต้องบนลางไว้ เพื่อความบ่ประมาทนะครับ เอาจังใดเฮาก็มาติดตามกันเบิ่ง นะครับ ครับคุณพ่อคุณแม่มักชอบคลิปนี้นะครับแอดวิไลอยากให้ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นนั้นคืออยากให้แชร์ครับแชร์ออกไปนะครับให้ FC ทางช่องเฮาได้ฮู้ได้เห็นนำกัน นะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวทางแบบนี้นะครับอ่า แนวทางผีบอกแบบนี้มันก็มักจะหมานนะครับ FC บ่แน่อาจจะหางวดติดคือคุณยายบอกก็ได้ เพราะว่าคุณยายว่าเพิ่นจะมาบอกคุณยายนี่หางวดติดนะครับ ก็อ่าทางแอดวิไลจะขอบอกแบบนั้นนะครับ อยากให้ FC ได้มีโชคมีลาภกันทุกทุกคนนะครับ แชร์ออกไปนะครับคลิปนี้ อ่าสามตัวตรงนั้นจะเป็นตัวใดเอาคุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมเลย นะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง นะครับ ของคุณยาย นะครับ เป็นเลขผีบอกนะครับ อ่าเดี๋ยวจังใดก็ตามนะครับ FC เฮามารอลุ้นกันงวดนี้ว่า งวดที่สองของเพิ่นนี่ นะครับ ที่มาบอกคุณยายนี่ จะเป็นจังใดนะครับสามตัว นะครับสามตัวตรงๆเลย อ่าจังใดก็ เตรียมสมุดปากกาไว้นะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ เตรียมสมุดปากกากัน เดี๋ยวทางเอ็ดวิไลจะพาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าครับคุณพ่อคุณแม่เตรียมเลยนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะ เขียนให้เบิ่งนะครับ <coughs> คืองวดที่แล้วนะครับ อ่า เขียนให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งนำ งวดที่แล้วนะครับ อ่า งวดที่แล้วคือสามหนึ่งตรงๆนะครับ FC งวดที่แล้วนะครับ แตกสามหนึ่งตรงๆเลย นี่ครับ แตกสามหนึ่งตรงๆคือลางนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ เป็นลางนะครับ แล้วก็งวดนี้เข้ามาเบิ่งกัน อ่า หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หนึ่งกรกฎาคม ก็คือนะครับ อ่าเตรียมเขียนได้นะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เตรียมเขียนเลย เป็นเลขสามตัวนะครับ เป็นเลขสามตัวนะครับ อ่าเป็นเลขสามตัวเด้อครับ อ่าแอดวิไลจะ <coughs> ใส่ปากกาสีแดงเขียนเลยนะครับ คือ แปด สี่ สาม อ่าคือแอดวิไลบอกนะครับ เลขผีบอก เขาจะว่าบนอย่างเดียวกับบ่ได้ว่าล่างอย่างเดียวกับบ่ได้นะครับ FC แล้วก็ให้ FC ตัดเลนนำนะครับ เพียงความบ่ประมาทนะครับ ตัดเล่นเลย อ่าให้คุณพ่อคุณแม่ตัดเลนนะครับ เป็นแปดสี่สามนะครับแปดสี่สามตัวเดียว เพิ่งเป็นงวดที่สองนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าคุณยายบอกว่าเพิ่นบอกว่าจะมาบอกคุณยายห้างวดติด นะครับห้างวดติด ครับนี่คืองวดที่ผ่านมาครับ สามหนึ่ง ตรงๆ แต่ว่า บอกเป็นลางอ่างวดนี้บ่แน่นะครับ เพิ่นอาจจะสลับบอก งวดนี้จะบอกเป็นบน ให้ FC คุณพ่อตัดเลนนะครับ คุณพ่อคุณแม่ตัดเลนเอานะครับ แปดสี่สาม อ่าตัดแบบใดให้คุณพ่อคุณแม่ตัดเอาเลย นะครับแนวทางอย่าลืมว่ารัฐบาลไทยมีบนล่างนะครับ FC อย่าลืมว่า รัฐบาลไทยมีบนล่างนะครับเฮาอย่าประมาท เพิ่นให้มาสามตัวตรงนะครับ บางท่านอาจจะจัดแตะบนอย่างเดียว นะครับอย่าประมาทตัวเลขแนวทางนะครับ เพราะว่า แนวทางรัฐบาลไทยมีบนล่างนะครับอ่า อยากเอามาบอกมากล่าวกันนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกันนะครับ เพราะว่า ได้คุยกับยายใส่เวลาพอสมควรนะครับ ไปงานขาวดำยายว่า เพิ่นจะมาบอกคุณยายห้างวดติดนะครับพึ่ง งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ FC เพิ่นก็เลยมาบอกทางแอดวิไลนะครับอ่าถ้าบ่แม่นแอดวิไลเพิ่นจะบ่ให้นะครับ FC เพราะว่าเพิ่นก็ อ่า สนิทสนมกับแอดวิไลนะครับถ้าเป็นคนอื่นอ่ายายจะบ่ให้ดิ นะครับเพิ่นบอกนะครับอ่าคุณยายบอกแอดวิไลแบบนี้ ถ้าบ่แม่นแอดวิไลจะบ่ให้เลย เอาง่ายๆเพิ่นจะ เพิ่นจะห่วงเอาผู้เดียวนะครับ FC เอาง่ายๆเฮามารอลุ้นกันว่าเป็นงวดที่สอง นะครับ อ่าเป็นงวดที่สองแนวทางจะเดินต่อบอ เพราะว่า เพิ่นสัญญากันเพิ่นบอกกับคุณยายไว้ว่าห้างวดติดนะครับห้างวดติด อ่างวดนี้เป็นงวดที่สองเขามารอลุ้นกัน แปดสี่สามอย่าลืมตัดเลนครับ เอาสุดท้ายนี้ครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่มีโชคมีลาภกัน กับแนวทางเลขผีบอกคุณยายนะครับห้างวดติดติดตามต่อโศกๆมันๆครับ